สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่น้องปองปายสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้จุ๊บก็สิพาพี่น้องนะคะ มาเฮ็ดกับข้าวจ้ามื้อนี้ก็สิพาพี่น้องนะคะ มาทำอะไรนะ ขั้วไข่จ้าขั้วไข่ คือฮอดสมัยที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเนาะพาเรากินขั้วไข่นะจ๊ะสมัยนั้นคือลำบากยากจนมากกินขั้วไข่นี่อิ่มได้เบิดถึงครอบครัวจ้ะ บัดมื้อนี้จุกเลยนึกถึงอดีต นึกถึงยุคสมัยบ่แม่นอดีตยุคสมัยที่จุกเป็นเด็กน้อยนะคะ คือว่าพ่อแม่พากินขั้วไข่นะจ๊ะพากันกินแบบยอมๆแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็เลยได้เมนูขั้วไข่นะจ๊ะก็เลยสิพาพี่น้องเฮ็ดกินนะจ๊ะมาเดี๋ยวเราไปเฮ็ดกันเลยนะจ๊ะเนาะเมนูคั่วไข่ของเราก็จะมีผักอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวจุกก็สิให้เพื่อนๆ ไปเบิ่งกันเนาะจ๊ะเนาะ อันนี้เราก็ตั้งหม้อน้ำเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่พริกกระเทียมแล้วก็เกลือนะคะลงไปเรียบร้อยแล้ว แต่น้ำนี่ยังไม่พอนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเพิ่มใส่อีกเนาะอันนี้ก็จะเป็นผักหลายอย่างนะคะ ก็จะเป็นพริกหยวกนะคะพริกหยวกก็คือดัดแปลงนะคะ คือเราต้องการมีผักเพิ่มเยอะๆแล้วก็จะเป็นผักบัวหรือว่าหัวหอมเอ้ยต้นหอมนะจ๊ะแล้วก็จะมีผักอีตูหรือว่าแมงลัก แล้วก็ ผักชีลาวนะจ๊ะ แล้วก็จะองค์ประกอบก็จะมีไข่นะคะ ไข่ก็ห้าใบ แล้วก็กวางตุ้งนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีผักประมาณเท่านี้นะคะเพื่อน แล้วก็จุ๊บก็จะมีพวกปลาร้านะคะ ปลาร้า แล้วก็น้ำปลา ผงชูรส ก็ประมาณแค่นั้นเนาะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ว่าทำกันยังไง เดี๋ยวจุ๊บก็ขอเวลาใส่น้ำอีกจักหน่อยนะคะเนาะ อันนี้ก็จะใส่น้ำต้มสุกนะคะเพื่อน นี่จ้ะ น้ำเราก็ใส่ประมาณเท่านี้ค่ะ วันนี้ก็จะเปิดแก๊สไฟฟ้าเอานะคะเนาะ เพราะว่าแก๊สเฮาคือสิบ่พอจ้ะ แก๊สคือใกล้สิเบิดแล้ว ก็เลยมาใส่แก๊สไฟฟ้าแทนเนาะ บัดนี้จุ๊บก็ใส่หยังก่อนติ ใส่ผักที่สุกยากๆก่อนนะจ๊ะ ก็สิใส่พริกหยวกนะคะ ลงไปก่อน พริกหยวกก็ประมาณสามลูกนะคะ หรือว่าสามหน่วย พริกหยวกนี้เราก็เอาเมล็ดออกเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าจุ๊บบ่ค่อยมักกินเม็ดมันปานใดจ้ะ เพราะว่ามันมักไปติดอยู่แข้วจ้ะ ก็เลยบ่เอานะจ๊ะ บัดนี้จุ๊บก็สิใส่พริกหยวกแล้ว ตามไปด้วยผักกวางตุ้งนะคะเนาะ กวางตุ้งก็ใส่ลงไปพร้อมไปเลย มื้อนี้ก็คิดสรรหาเมนูค่ะ บ่ มันอาหารแบบเดิมๆ ซ้ำๆ นะคะ ก็บ่ค่อยอยากกินปานใดเนาะ เลยมานึกขึ้นได้ มาเห็นตัวเองมีผักหลายอย่าง แล้วก็มีผักชี มีต้นหอม ก็เลยว่าทำคั่วไข่ดีกว่า เพราะว่าคิดถึงปู่ย่าตายายสมัยที่ท่านพาเราทำกิน เดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้ผักสุกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวก็จุ๊บก็จะมาใส่ผักที่เหลือนะคะ ก็จะใส่ลงไป แต่ว่าตอนนี้จุ๊บก็ขออนุญาตใส่เป็นหัวผักบัวก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าหัวผักบัวนี่ก็ต้มซั่วสิสุกเนาะ ใส่ส่วนหัวมันนะคะก่อน ส่วนใบมันเดี๋ยวก็ใส่ทีหลังเอาเด้อจ้า วันนี้ตื่นเช้ามาก็ไม่มีแดดจ้ะ กับบรรยากาศก็ถือว่าสดชื่นสำหรับหลายคนเนาะ แต่พอดีจุ๊บมื้อนี้ก็ต้องการแดดอยู่จ้ะ เพราะว่าคิดอยากตากกล้วย ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆ มาเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ผักทีละอย่างกันนะคะ ไข่เราก็ใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่าถ้าใส่ตอนนี้ไข่เขาก็จะแบบว่ามันดูบ่ดีดูบ่งามเนาะจ้ะ เดี๋ยวจุ๊บก็สิพาพี่น้องใส่ผักบัวก่อน ผักอีตู่ไว้ทีหลังนะจ้า ผักอีตู่ไว้ใส่ตอนจบนะจ๊ะ ผักหลายมากมายเลยจ้ามื้อนี้ แล้วก็ตามด้วยผักชี เดี๋ยวใบแมงลักไว้ทีหลังเด้อจ้า ทึงไทยทึงลาวเนาะ เว้าผสมกันไปเลย เพื่อนๆ ที่บ่ฮู้จักภาษาไทยก็บ่ฮู้จักภาษาลาวก็สิได้ฟังควบกันไปเลย ที่เว้านี่บ่แม่นดัดจริตนะจ๊ะ เพราะว่า แม่เกิดที่เขมร พ่อเกิดที่อีสาน เป็นลูกครึ่ง ไทย เขมร อีสาน ลาว โอ้ย จะแม่นหยังเนาะบัดนี้ เดี๋ยวจุ๊บก็สิรอให้เดือดอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวก็สิได้ตอกไข่ใส่เนาะจ้ะ ก่อนตอกไข่ใส่นะคะ เดี๋ยวจุ๊บก็สิมาปรุงเลยเนาะจ้ะ ก็สิปรุงด้วยน้ำปลาแดก น้ำปลาร้านัวๆ ของเฮาเนาะค่ะ น้ำปลาร้านี่ก็คือทำเอง ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลาย ผู้ใดมักน้อยก็ใส่น้อย ตามใจชอบนะคะ น้ำปลาลงนิดนึง เพราะว่าเราใส่เกลือกับปลาร้าลงไปเค็มนิดนึงละ จักหยดหนึ่งก็พอ อันนี้ก็จะเป็นแป้งนัวหรือว่าผงชูรสนะจ๊ะ ผงชูรสกะผู้ใดมักหลายก็ใส่หลาย มักน้อยก็ใส่น้อย ตามความเหมาะสม ตามความแซ่บของคนกินนะคะ นี่ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจุ๊บก็สิใส่ ตอกไข่ใส่เลยเนาะจ้ะ ตอกไข่ใส่เลย ไข่เราอย่าตีให้แตกมากนะคะ ถ้าไข่ตีแตกมาก มันกะสิบ่เป็นก้อนนะคะ แล้วก็ใส่อย่างนี้ไปเลย ตอกใส่หม้อเลยจ้ะ แต่อย่าใส่ทั้งเปลือกนะจ๊ะ เพราะว่ามันกินไม่ได้ นี่จ้า ห้าใบ ก็พอดีนะจ๊ะ พุ้น น่ากิน น่ากิน นี่พี่น้อง ตีนิดหน่อยนะจ๊ะ ให้มันแตกจักหน่อยเด้อจ้า แต่อย่าตีแฮงเด้อ ตีแฮงมันสิบ่แซ่บ เอาผัก คนผักขึ้นมา นี่ ตามด้วยผักอีตู่นะจ๊ะ ลงไป นี่จ้า คั่วไข่เสร็จแล้วจ้า นี่ เห็นบ่ น่ากินจ้ะ จับเป็นก้อนเลย นี่ แต่อย่าตีมันแฮงนะคะ เดี๋ยวมันจะแตก เดี๋ยวมันจะกินบ่แซ่บ เดี๋ยวซิมน้ำก่อนจ้ะ ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยจ้ะ น้ำปลาแดกหน่อยไป แซ่บนัว แซ่บอีหลีจ้ะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยนะจ๊ะ อีกประมาณ 5 นาทีแล้วก็สิปิดแก๊สนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ วันนี้ก็คงสิคลิปจบส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ วันนี้ก็กินข้าวกันนะคะ กับอ่อมไข่นะคะ หรือว่าคั่วไข่ด้วยจ้ะ ไปพี่น้อง ปิดแก๊สกันจ้ะ บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนะคะ ที่เข้ามารับชมจุกเฮ็ดกับข้าวจ้ะมื้อนี้ ก็เป็นอาหารแบบง่ายๆ สไตล์อีสานนะคะเนาะ ก็คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้า ก็หวังว่าผู้ติดตามที่เข้ามาเบิ่งนะคะ อาจจะชอบหรือไม่ชอบนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้นะคะเพื่อนๆ ก็มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ จ้า บ๊ายบาย หิวข้าวแล้วจ้า